ตามชื่อคลิปเลยฮะ วันนี้เราจะพาอาร์มมาสักครั้งแรกในชีวิต
แล้วบอกเขาไปสิว่าลายที่เธอเลือกให้ช่างสักมือใหม่คืออะไร
อ่ะ
ว่าจะตรงหรือเปล่า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
เอออันนี้คือเราจะเริ่มสักแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ยากเกิน
เดี๋ยวปุ๊กกั้นหายใจฮะ
ถือว่าบริจาคร่างกายให้น้อง
เออ
เออด้วยนะ
อืม
เลขสามเสร็จละให้เออลองเลขสามให้เมื่อกี้
ฮะ เราเคยทำงานด้วยกันเนาะ
อ่า <laughs> เออเออเออ
ทำไมทำไม ทำไมถึงจากเป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม
แล้วทำไมตอนนี้ถึงเลือกที่จะมาเป็นช่างสักสิ่งที่พี่เห็นชัดเจนนะตอนเจอหน้าครั้งล่าสุดมันยิ้มแย้มเว้ยเหมือนแบบฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันชอบฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก
เออใช่ใช่
เต็ม10ก็คือให้ คือผมมาตั้งใจจะสักมาหลายปีแล้วเพราะว่าตอนนั้นไปเรียนเมืองนอกก็เห็นเพื่อนสักสวยดีแต่เรายังยึดติดกับวัฒนธรรมไทยเก่าๆว่าแบบสักนี่แม่งคนคุกว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ คือมันจะมองไปในมุม negative มากกว่า ถูกไหม
ใช่เพราะว่าอย่างบ้านเราก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่
ก็ตามชื่อคลิปตามหน้าปกคลิปเลยเราจะมาสักกันนะครับ
อ่า
อาร์มมาสักครั้งแรก
วันนี้ ผมจะมาสักครั้งแรกในชีวิต
ใช่และ
ไม่รู้เลยนะแบงค์แบงค์เลยนะวันนี้
ใช่แล้วเรามีช่างสักที่เรารู้จักก็คือจากพนักงานออฟฟิศมาเป็นช่างสัก
อ่า สู่ มันเป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปได้ไงแล้วก็
ทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่แล้วคือน้องเพิ่งมาเริ่มต้นสักจริงๆจังคือได้ประมาณเดือนสองเดือน
ใช่ก็คือยังใหม่อยู่เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ
ใช่
support น้องตรงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเขากันตอนนี้เขาอยู่ข้างบนแล้ว
ใช่อ่ะตรงนี้เอางี้ก่อนตรงนี้คือสุขุมมิตร 31
31ซอยสวัสดีขับเข้ามาได้เลย
ใช่ไม่ลึกมากอยู่ใกล้กับเซเว่นเราไปกันเลยดีกว่า
ก็ ไปเลยดีกว่าฮะเขารออยู่ข้างบนแล้วเสียเวลาแล้วตอนนี้
ไป ไป
let's go
อ่ะถ้าใครจำกันได้ครับวันนี้ก็คือน้องนกนะครับเดี๋ยวขึ้นไอจีให้
ใช่
วันนี้เราจะมาสักกันน้องนก
ใช่แล้ว
ซึ่งนกเพิ่งสักมาได้กี่เดือนนะ
ประมาณ2 เดือน
ประมาณ2เดือนใช่ไหมวันนี้ก็เลยตัดสินใจมาเป็นหุ่นให้นกสัก
แล้วบอกเขาไปสิว่าลายที่เธอเลือกให้ช่างสักมือใหม่คืออะไร คือเส้นตรงค่ะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปลายให้
จะว่าจะตรงหรือเปล่า
แล้ววันนี้อัดคลิปด้วยอย่าสั่นนะ
เออเออไม่สั่นไม่สั่นอืมคนโดนสักคนโดนสักอะระวังสั่นเออ
สั่นแน่นอนตัวสั่นแน่นอนเพราะว่าลายจะไม่ตรง
<laughs> ถูก
อ่ะพี่มีคำถามอยากเริ่มสักเนี่ย
อืม
เราต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง
ก็ถ้าส่วนตัวแล้วที่เคยเป็นลูกค้าอย่างหนูใช่ไหมเวลาที่นกอยากสักนกก็จะเลือกลายก่อนจะมีความคิดในหัวว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากสักประมาณนี้เป็นฟอนต์เป็นภาพเป็นอะไรเงี้ยก็จะหา
อ่า อ่า
reference
อืม
ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆอะไรเงี้ย
เราส่งมาให้ช่างเขาดูใช่ไหม
ใช่ มันก็จะมีอีกพี่อาร์มที่แบบว่าเราอาจจะชอบงานของศิลปินคนนี้แบบสไตล์ของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหม
อืม อืม
ถ้าเป็นนกนกก็จะอาจจะหาแบบ reference แล้วก็ส่งให้ช่างแล้วก็ให้ช่างเขาไปดีไซน์เป็น
อ่า
เป็นแบบของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าให้ช่างออกแบบให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อย่างของพี่อันนี้คือพี่เป็นคนออกแบบเลือกแบบเอง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
<laughs> แล้วก็ส่งให้นก
ถูกเออใช่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่แต่ก็ต้องแล้วแต่ช่างพี่อาร์มเพราะว่าช่างบางคนเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้รับงานที่เอามาจากที่อื่น
ก็คือให้นกทำ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม ที่อื่นเพราะว่าเขาจะมีลายเส้นของเขาเองถูกไหม
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
แล้วอย่างขนาดนี่เราจะต้องเลือกตอนไหนแบบอยากให้มันใหญ่เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนแรกที่แบบว่าอาจจะแบบมาปรึกษาช่างอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะถามว่าแบบอ่ะเป็นประมาณบริเวณตรงไหนประมาณ
อืม
กะไว้ไหมมีในใจไหมว่าแบบชอบประมาณกี่เซนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอวันที่มาหน้างานมาสักอะไรเงี้ยก็จะปริ้นออกมาให้เขาลองทาบกับกระจกดูว่าแบบว่าชอบไซส์ไหน
อืมว่าถ้ามันไซส์เท่านี้มันโอเคไหมวางทาบเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ว ทำไมอันเนี้ยสำคัญอย่างหนึ่งเราเคยทำงานด้วยกันเนาะ
อ่า <laughs> เออเออเออ
ทำไมทำไม ทำไมถึงจากเป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม
แล้วทำไมตอนนี้ถึงเลือกที่จะมาเป็นช่างสัก
คือจริงๆก็สนุกกับตัวงานที่เคยทำสนุก
เหรอ <laughs> เออ
สนุกนะคะทุกคนหน้าหนูดูไม่สนุก
อ่ะคือเอาจริงๆคือมันมีความสุขเพราะมันมีเพื่อนมันมีอะไรใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่สังคมด
แต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นชัดเจนนะจากตอนนั้นกับตอนนี้นะตอนเจอหน้าครั้งล่าสุดมันยิ้มแย้มเว้ยเหมือนแบบฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันชอบฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก
ี เอ อใช่ใช่ก็ดูสินี่อะไรมันก็คือความเป็นตัวเองของหนูแหละแต่คือ
อ่า
ตอนนั้นเหมือนกับว่าเราเขาเรียกอะไรอยากหาประสบการณ์ด้วยคือนกอะไม่เคยทำงานประจำมาก่อน
อืม
ตอนแรกนกก็เป็นแบบ influ อะไรเงี้ยซึ่งสายงานที่ทำมันก็เป็นสายนั้น
อ่า อ่า
ใช่แค่แบบเปลี่ยนจากเบื้องหน้ามาเป็นเบื้องหลังอะไรเงี้ยใช่เป็นป่ระสานงานใดๆอะไรเงี้ย
อา ใครจำน้องนกได้นะฮะลองไป search ดูนะฮะว่าน้องเขาเป็นใคร
<laughs>
อุ้ยเพลงเขาระดับหลายล้านวิว
เออหลายล้านวิวนะใครรู้ชื่อเพลงคอมเมนต์มาเออ
เอ้ย เออ
ก็คือนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเนาะที่เราอยากจะมาแบบมาเป็นช่างเอ้ยเรายังไม่ได้เล่าเลยนี่หว่า
ใช่เอา ยัง
เออ
ไม่อ่ะก็อันนั้นก็คือแบบใน
ต่อต่อต่อ
part ของการทำงานประจำใช่ไหมก็ได้ประสบการณ์แล้วน้องรู้สึกว่า3-4
อ่า
ปีเนี่ยคืองานมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าไม่สนุกหรือว่าน่าเบื่อแต่แค่แบบสำหรับตัวหนูหนูแค่รู้สึกว่าอยากหาตัวเองมากกว่านี้อ่ะ
อ่าและนี่ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบอยู่แล้วเราอินกับมัน่ใช่ไหม
เข้าใจไหมใช่ ใช ซึ่งจริงๆอ่ะน้องว่าไม่เคยมีความคิดในหัวเลยนะว่าน้องอยากจะเป็นช่างสักอ่ะแค่ชอบสักเว้ย
เออเพราะเราก็ไม่เคยเห็นว่าอยู่จะมายุ่งีเกี่ยวอะไรกับทาง
ไม่ม แล้วคือหนูไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนวาดรูปได้หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วเคยคือมีเพื่อนเป็นช่างสักแล้วเคยปรึกษาเพื่อนบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดวาดรูปไม่ได้อะไรเงี้ยคือสามารถเป็นได้ไหม
เออ เออเออ อ่า อื
เออเพื่อนบอกว่าเป็นได้ลองดูอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มจากการไปเรียนก็ลองดูอะไรเงี้ยตอนแรกไม่ได้กะคิดว่าจะมาทำเป็นอาชีพแล้วก็ลองวาดเล่นๆใน
ม อืม อ่า
iPad นู่นนี่นั่น
โอเค
พอออกมาเป็นแบบเป็นคอลเลกชันหนึ่งเป็นงานแฟลตงานชิ้นเนี้ยกลุ่มเนี้ยเราจะเอามาเป็นเหมือนแบบหาหุ่นอะไรเงี้ยว่าเออเราสามารถทำได้ไหมวาดได้ไหม
อ่า อ่า อ่าก็คือหาแบบให้ตัวเองก่อน
ใช่
อ่าโอเค
ที่อยากทำพอการเป็นช่างสักมันเหมือนมันต้องหาสไตล์ของช่างแต่ละคนเป็นใช่ลายเส้นของเราใช่แบบเวลาคนเห็นเราก็จะแบบโอ้อันนี้คือช่างนกนะอะไรเงี้ย
ลายเส้นเนอะเหมือนการวาดการ์ตูนอ่า อ่า อ่าช่างนกนะครับอ่าอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี้ต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ตอนนี้เหรอหมายถึงหนูหรือพี่อาร์ม
ไม่ถึงหนูด้วยเด็
อ๋อหนูกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ใช่เวลาแบบจะสักอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพวกสีพวกวาสลีนอะไรเงี้ยแบบไว้ทาตอนที่ก่อนจะสักอะไรเงี้ยและอันนี้ก็คือกำลังจะแบบ
อ่าโอเค อ่า
แรปแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความสะอาดและปลอดภัย
อุปกรณ์ให้ เพื่อความสะอาด สะอาดนะครับสะอาดนะครับแล้วใน part ของพี่ต้องทำอะไรไหม
ได้ พี่อาร์มนั่งรอเฉยๆทำใจให้สบายว่าเส้นที่ออกมามันจะไม่ตรง
ลองดูประสบการณ์
พี่อาร์มแล้วถ้าเกิดมันไม่ตรงแล้วลูกค้าเขาจะไม่มานะเนี่ยตัดออกได้ปะ แบบคลิปนี้จะไม่มีอยู่จริงได้ปะ
มึงก็ทำให้มันตรงสิ
อ๋อ อ๋อเออมันอยู่กับพี่อาร์มไปตลอดชีวิตนี่หว่า
เออมันอยู่กับกูไปตลอดชีวิต
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยคิดจะเข้าตัวเองเฉยๆได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้นกไปเต็มตัวก่อน โอเคครับ
ยังไงน้องชายสักไหมฮะ
อยากสักนะ
คุณห่างจากการสักมานานแค่ไหนแล้ว
4 ปี
ลายล่าสุดคืออันไหน
คืออันนี้
อันนี้คือลายล่าสุดใช่ป่ะ
ใช่มีอันนี้กับอันนี้สักพร้อมกัน
ไอ้ยถอยด้วยดิ
อ่ามีนิ่งมันคืออะไร
มันไม่มีจริงๆอะผมอะเป็นคนที่สักแล้วไม่มี meaning ผมอะชอบใส่เสื้อเชิ้ตเมื่อก่อนอะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีแบบอันเนี้ยแซมแซมออกมา
แบบมันจะมีแพลมๆมันหน่อยๆ
ใช่ก็อยากมีรอยอย่างนั้นเฉยๆ แค่นั้นเลย
อ๋อ
ไม่ได้ว่าสักชื่อแฟนแล้วแบบ
ไม่มีไม่มี
เออแล้วไปถมดำหรือเปล่า
ไม่มีรักรอยไหนทั้งนั้น อ๋อพี่สักมี meaning ใช่ไหม
มี
ก็คือ meaning คือ
มันเป็นข้อคัมภีร์
อ๋อ
ประจำตัวพี่
อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็เป็นข้อที่พี่ชอบ
ฟิลิปปีบทที่ 3ข้อที่13 33มาไว้เฮีย
อืม อ้าวลืมประจำตัวด้วยครับ
33 33
แล้วของพี่ปอน
อันนี้คืออันแรก
คือ
อ่า
อันนี้ก็คือภูเขา
อ่า
นี่คือทะเลแล้วก็พระอาทิตย์
ทะเลแล้วก็พระอาทิตย์
แต่ว่าพวกเนี้ยมันมี meaning รวมกันอยู่ คือถ้าคุณอยากเห็นสิ่งที่สวยงามของสองอันเนี้ย
อืม
มันต้องดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น
อ่
เฮ้ย
ใช่
า
อันนี้ก็ตาม You Never Walk Alone คือเป็นคำที่ชอบ สองเลยคือเป็นทีมที่เชียร์
อ่า
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลและคำเนี้ยคำนี้มันคือมีความหมายดีไงใช่
อาลิเวอร์พูล มันเท่ใช่
แม่
ความหมายมันดี
มันเท่
กูด่า
มาก
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้
แต่แม่กูค่อนข้าง conservative
คือตอนแรกมันมี reference มา
เท่านั้น
เป็นสายรุ้งนี่แหละ เป็นแบบสีอย่างเงี้ยแหละเจ็ดสีอย่างเงี้ยแหละ
ตอน แม่พี่ไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหม
แล้วก็ข้างใน
ครับ
แล้วกูไม่ลงแน่นอนจนกว่าคลิปนี้จะลงอ่ะถ้าคลิป
เป็น รูปยิ้ม เป็น
อ๋อ
นี้ลงก็คือรู้แล้วแต่กูสักแล้วไง
แค่รูปหน้ายิ้มเป็นกลมๆหน้ายิ้มเฉยๆแต่ทีนี้ก็เลย
ครับ
อยากตีความให้มันลึกเข้าไปอีก เห็นว่ามีจุดสามจุด
ครับ
เออ ถ้าเราปิดไปตาหนึ่งก็จะเป็นหน้ายิ้ม
อ่า
ถ้าปิดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน้าบึ้ง
อ่า
ใช่แล้วทุกอย่างนี้มันคือมันชีวิตมันมีสีสันแหละ แต่ในสีสันของมันอ่ะ มันก็ต้องมีทั้งมีความสุขและความทุกข์ปนกันไป
อันแน
แน่มีนิ่งว่ะมีนิ่ง
ป่าเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ตอนถ่ายนี่แหละ
<laughs>
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
เอออันนี้คือเราจะเริ่มสักแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ยเลือดอาบไอ้สัส
เหมือนมดกัด แต่มอเตอร์น้อยนะ
อืมจริง อืม
เลขสามเสร็จละให้
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เออลองเลขสามให้เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ไม่
เมื่อกี้เสร็จแล้ว
ยิบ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 เหมือนมีคนเอาเข็มมาแบบฝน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 ที่หนังอะ แบบเอาเข็มมาถูอะ
ยากเกิน
เดี๋ยวกูกั้นหายใจให้
ถือว่าบริจาคร่างกายให้น้อง
เออ
เออด้วยนะ
อ่ะตอนนี้เราก็สักเสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือทำอะไรอยู่นก
แบบโย
แรปโย่เหรอเย่อะไรวะ กะเก่าใช่มุกเนี่ย
แรปจ้าเพราะว่าสักเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นแผลเปิดอะพี่อาร์มใช่เพื่อกันแบบ
เออ กันเหงื่อปะเอามันจะได้ไม่แสบไง
เออกันเหงื่อกันแบบหมายถึงว่าพวกแบบมันจะมีหนองมีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ
น้ำ อ๋อมันจะได้ไม่ติดเชื้อ
เผชิญมลภาวะใดๆ
มันจะได้ไม่ติดเชื้อใช่ไหมแล้วสักเสร็จแล้วเราต้องดูแลยังไงบ้าง
ใช่ อืม ก็พี่อาร์มกลับไปบ้านวันนี้ใช่ไหมอาบน้ำโดนแบบว่าโดนสบู่ไหลผ่านได้แต่ว่าไม่ต้องถู
อืม อ๋อไม่ถูมันเนาะ
ใช่ ไม่ถูแล้วก็ล้างอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเกลือ
อ่า
ล้างน้ำเกลือแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ทาด้วย Bepanthen First Aid ค่ะ
เออ ลูกไม่ใช่ลูกค้านะ
ไม่ใช่ลูกค้านะคะ
เพราะว่า ถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเราหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้ดูเลยเออแต่อันนี้เราไม่มีลูกค้าพูดชื่อก็พอเออไปหาเอาเองโอเค
อ่าถูกถูกถูกอ่าใช่ อันนี้ไป search เองใช่ ประมาณนั้น
ก็คือทาเพื่อให้มัน
ใช่
รักษาแผล
แล้วก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเริ่มคันและเริ่มลอกแล้วแต่คิดว่าลายแบบมินิมอลแบบนี้จะไม่ค่อยคันมากมั้งเออมันก็จะตกสะเก็ดใช่ค่ะแล้วพี่อาร์มก็ทายาเช้าเย็น
อืมเพราะว่ามันเล็กใช่ไหม อ่า อืม อ่าโอเค
ควรทานานแค่ไหน
จริงๆทาจนกว่ามันจะลอกหมด
จนกว่ามันจะสะเก็ดมันจะหมดไปถูกป่ะอ่า
ใช่ใช่ มันจะได้ผิวไม่แห้งด้วย เพราะบางทีเวลาพอมันตกสะเก็ดใช่ไหมผิวมันแห้งเราก็คัน พอคันปุ๊บเราก็
อ่าแล้วก็
ส่วนตัวนกอะนกจะทายาเลย
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเกาไปถูมัน
ใช่ มันจะได้ชุ่มชื้นชุ่มชื้น
ลายมันจะได้อยู่ติดนานๆเนาะ
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่า
ไป
ไป
เป็นไงสักครั้งแรก
เอ้ยโอเคตอนแรกคิดว่าจะเจ็บกว่าที่คิด
เออ
แต่พอสักแล้วมันมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นคือเราเคยบริจาคเลือดรู้สึกว่าก็เจ็บประมาณนี้แหละ
อืม เจาะเลือดเจ็บกว่า
เจาะเลือดเจ็บกว่าว่าเข็มมันจะใหญ่กว่าอันนี้เข็มมันเล็กมากกว่าแต่ที่มันจะเจ็บก็คือตอนเน้มเนี่ยแหละฝน
จริง อืมอืม
กำลังเคิมเลยกำลัง สบายกำลังหลับ
เออ
มันมาขยี้กูตอนไหนวะ
หู เจ็บว่ะ
เออโหเม้มเม้มเลยเม้มเลยกดอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
หูเจ็บว่ะเออเออเออ
เฮ้ยแต่ว่าโอเคถือว่าไม่แย่เลยดีเลยเพราะว่าตัวขิงตัวของตัวเขียนก็โอเคแต่ว่าที่นกติดก็คือ มันเส้นมันเบี้ยวนิดนึงใช่ไหม
จริงนิดนึงใช่พูดตรงๆว่าไม่เคยสักเส้นตรงเลยอันนี้คือลายแรกแล้วก็ตัวฟอนต์อะเล็กที่สุดเท่าที่นุกเคยสักมาเลย
เล็กจริงเล็กจริง
ที่หนูเคยสักมาหนูรู้สึกโอเคนะกับตัวฟอนต์แต่แค่มีติดอยู่ข้างบนเนี่ยที่อาจจะต้องแบบ
อืม
<laughs> ฝึกอีกแต่สำหรับฟอนต์แบบ เท่าที่หนูเคยสักมาแบบแค่เดือน2เดือนเนี่ยหนูภูมิใจละ
ภูมิใจกับฟอนต์แล้วใช่ไหมเฮ้ยแต่เรารู้สึกว่าเรา
จริงดีดีกว่าที่หนูคิดไว้ <laughs> เข้าใจปะ
โอเคนะเพราะว่าหนึ่งคือตอนแรกอะเราในหัวเราคือมันจะชัดปะวะ
เออ เออ
เรากลัวมันไม่ชัดมากเลยเพราะมันเล็กแต่พอแบบมาเขียนจริงเอ้ยสวย แล้วกางเขนก็คือเส้นใหญ่ขึ้นนิดนึงใช่ไหม
อืม อืม
มีหงมีหางทุกอย่างโอเคหมด
ต้องถามอาร์มก่อนคิดว่าจะมีอันที่สองไหมอ่ะ
ก็จริงๆก็อาจจะเป็นลายมินิมอลอันอื่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้คิดอะไรเงี้ยแค่ตัดสินใจนี้ได้ก็เอ้ยโอเคเต็ม10ก็คือให้9เลยอ่ะ
อืม เลยเหรอแม่
เลยจริง
เฮ้ย
จริง
อีกหนึ่งอ่ะ
อีกหนึ่งก็คือเส้นเบี้ยว
<laughs>
เส้นมันเบี้ยว
เออโอเคโอเค
เอ้ยแต่โอเค
แต่อันนี้ช่างก็ยอมรับเพราะว่า มันยากจริง
แต่เอาจริงๆถ้าความรู้สึกส่วนตัวก็คือให้10นั่นแหละให้เต็มเลยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่างานศิลปะมันไม่จำเป็นต้องทิ้งดิ่งก็ได้ก็อ่ะก็ถ้าใครอยากจะ
อืม
support น้องๆนะครับก็ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
จ้ะ ก็เพจสักนะคะจะเป็น IG นะคะ unpocoloco นะคะ .tat ค่ะ
มันมาจากคำว่าไอ Un Poco Loco เนี่ยคืออะไร
โอเคก็คือ meaning คือแบบว่าบ้านิดๆอันนี้คือนกเป็นคนชอบพวกการ์ตูนดิสนีย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วน้องก็แบบว่ามาจากเพลงในพวกการ์ตูนดิสนีย์
meaning คืออะไร อ่า ก็เลยชื่อว่า
ใช่
Un Poco Loco
ใช่มีเพลงอยู่บ้านิดๆพอนกรู้สึกว่าคนที่มาสักอ่ะจะค่อนข้างบ้านิดๆนึกออกว่ามันต้องมีความแบบ
สภาพแบบกูแหละ
มันต้องมีความบ้านิดๆในการที่แบบจะต้องกล้ามาสักอะไรเงี้ย
ไม่ มันคือความกล้ามากกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ความกล้ามากกว่าก็คือติดต่อได้ที่ใน
ใช่
IG นะ inbox ไปเลย
ใช่แล้วหรือว่า IG ส่วนตัวนะคะพัสนะคะ
แล้วตอนนี้
ยังรับงานรีวิวอยู่เนาะ
รับจ้า influ ก็เป็นนะจ๊ะ
นอกจากงานสักแล้วก็คือยังรับเป็น influ อยู่
influ ยังรับอยู่ทำงานหลายช่องทางมากตอนนี้ต้องหาเงินเลี้ยงลูกมีลูกค่ะลูกสี่ขา
มี ลูกสี่ขาลูกกิน
น้องแมมมันน่ารักเกินมันต้องหาเงินเลี้ยง
เนี่ย
น่ารักอะ
อ่ะเอางี้ป่ะราคาอะไรอย่างของพี่อย่างเงี้ยก็คือ
ราคา อืม
ราคาคิด
พวกฟอนต์นะคะตอนนี้ราคาจะประมาณ1,000ขึ้นไป
แล้วแต่รูปแบบเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ส่งแบบมาให้นกประเมินก่อนได้เลย
ว่าจะราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
แต่ราคาเริ่มต้นที่ร้านนกก็คือ500 บาทตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่
ยังเป็นโปรโมชั่น500 บาทอยู่แต่ในอนาคตไม่แน่ว่าอาจจะ
ใช่ ใช่ขยับไปนิดนึงตามผลงานใช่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 
ก็เราฝีมือมันดีขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราก็ตามราคาตามผลงานใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ยังเก็บประสบการณ์อยู่ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
ใช่แล้ว
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าอยากให้เราไปลองทำอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้ะ
Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะใครอยากให้นกไปถ่ายคลิปก็บอกได้
ใครอยากเห็น อ่าใช่เดี๋ยวจะไปเล่นเกม
คิดค่าตัวไหมครับ
ไม่คิดคนกันเอง
ยังต้องอย่างนี้ดีวะ
แล้วอันนี้คิดไหม
อันนี้คิดคิด
คิดดิคิดดิคิดดิ
คิดค่ะ
เฮ้ยเราต้องสนับสนุนน้องค่าลงค่าแรงค่าอุปกรณ์อย่างงี้มันมีค่าใช้จ่าย
อ่า ใจบุญสุนทานสุดๆ
ไปคลิปหน้าจะเป็นไรติดตามไว้แล้วเจอกัน